สวัสดีครับน้องเอ็กซ์ครับผม
ก็สวัสดีพี่พีแล้วก็สวัสดี FC ทางบ้านด้วยครับพี่พี
จะสงกรานต์แล้ว
ถูกต้อง
นะครับ เราก็พยายามจะหารถที่ราคาไม่แพงนะครับให้
ใช่
FC เนี่ยเอากลับไปใช้กันนะครับผม
ใช่เอาไว้ใช้ขับกลับบ้านเนาะ
ไม่แพงถูกๆ วันนี้เรามีอะไรน้องเอ็กซ์
ครับพี่พี วันนี้มีเป็นอีซูซุปี สองพันห้า ครับพี่พีเครื่อง สองจุดห้า เอส แอล เอ็กซ์ ด้วยคันนี้บอกเลยว่ากระบะสี่ประตูพี่พี
สวยๆเลย มาพร้อมกับล้ออะไรครับน้องเอ็กซ์
ล้อ สิบแปด นิ้ว ซี อี ยี่สิบแปด ครับพี่พีสวยๆเลยจ้า
สวยๆเลย แม่
ครับพี่พี
เดี๋ยวมาดูกันนะครับเดี๋ยวมาดูกันคันนี้บอกเลยว่าไม่แพงแสนกว่าบาทพอ
ครับผม ครับพี่พี และปีนี้บอกเลยเล่นสงกรานต์ได้ด้วยคันนี้ต้องจัดครับผม
ให้ FC เนี่ยไปใช้กันนะครับ Isuzu นะครับ เอส แอล เอ็กซ์ นะครับ เครื่อง สองพันห้า นะครับ แล้วก็เป็น สี่ ประตู เอส แอล เอ็กซ์ Power ไฟฟ้าด้วยนะครับ มาพร้อมกับล้อ สิบแปด นิ้ว ซี แปด สวยๆเลย นะครับ สีสันเนี่ยถือว่าประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะครับ สีถือว่าใช้ได้ดีเลยทีเดียวนะครับผม มาดูก่อนนะครับ นี่ฮะ แม็กไลเนอร์ก็สวยนะครับ ท้ายเทยเรียบร้อยนะครับ บอกเลยว่าคันนี้ไม่มีชนหนักจมน้ำนะครับ รถก็เรียบร้อยนะครับ แล้วก็แคสซีสวยทั้งเส้นเลยนะครับผม เนี่ยฮะ โอ้โห ล้อสวยๆเลยนะครับ ล้อจะสองหมื่นแล้วนะจ๊ะ FC จ๋า เอส แอล เอ็กซ์ นะครับ
ครับผม
สองจุดห้า นะครับ สวยๆเลย Common Rail ปี สองพันห้า
ครับพี่พี
โอ้โห ดูไฟหน้าซะก่อน
โอ้ยไม่เป็นดีซ่าครับพี่พีใส่กริกครับผม
อะไรนะ
ไม่เป็นไม่เป็นดีซ่าครับผม
จับเบอร์หน่อย นี่อย่างนี้คบกันยาวเลย ดีไซน์อะไร ไฟหน้าที่ใหม่มากๆนะครับเอาข้ามเลยแล้วกันนะครับ
ครับพี่พี
ขอเสียงนิดนึงครับผม โอ้โห สุดยอดนะครับ เอส แอล เอ็กซ์ Power ไฟฟ้านะครับ กระจกไฟฟ้าใช้ได้ด้วยนะครับ เนี่ยครับ ขึ้นลงปื๊ดปื๊ด ขึ้นลงปื๊ดปื๊ดเลยไม่มีปัญหากระจกปรับข้างไฟฟ้าด้วยนะครับผม เบาะผ้าสะอาดเลยนะครับ แล้วก็ คอนโซลสวยนะครับ นี่ฮะดูนี่ซะก่อนนะครับ เรียบร้อยอย่างมากๆนะครับ หัวกงหัวเกียร์นะครับ
ครับพี่พี
แล้วก็เบรกมือก็ยังใช้งานได้หมดนะเนี่ยฮะขึ้นลงนะครับอ่ายังใช้ได้ระบบไฟโอเค ช่องแอร์นะครับ แล้วก็ front ก็ยังสวยอยู่นะครับน้องเอ็กซ์แม็กไลเนอร์ลายก็สวยนะ ยังไม่มีริ้วรอยแต่อย่างใดเนะอาจจะเลอะบ้างเล็กน้อยนะครับ แผงประตูนะครับ สวยสะอาดนะครับ สวิตช์กระจกเรียบร้อยอย่างมากๆนะครับ ดูเบาะซะก่อนเรียบร้อยจริง
ครับผม สวยใส
ๆ สะอาดสะอาดนะครับ คอนโซล สะอาดเอี่ยมเรียมกิฟนะครับอย่างที่บอกเมื่อกี้โอ้โหดูซะก่อน คันนี้บอกเลยคุ้มมากๆนะครับ มาดูแถวที่สองมั่ง แถวที่สองก็สวยนะครับกระจกไฟฟ้านะครับ ใช้ได้หมดนะครับ ขึ้นลงปื๊ดๆนะครับ นี่ฮะ โอ้โห ไม่มีขาดแต่อย่างใด
ต้องครับพี่
นะครับ แผงหลังคาก็ยังสวยอยู่
สะอาดมาก
ไปห้องเครื่องกัน โอ้คันนี้บอกเลยว่าไม่แพงนะครับ มาดูแคสซีก่อนดีกว่า ระหว่างเดินทางนะครับ ดูก่อนนี่นะ แคสซีก็สวยๆนะ นะครับผมภาษีหกหกนะครับแต่ว่าพฤศจิกายนนะครับยาวๆเลยคันนี้เกิดจะเป็นปีสองพันหกแล้วนะเพราะว่าปลายปีเลยดูห้องเครื่องหน่อยนะครับสวยสะอาดนะครับแผ่นเพจยังเดิมอยู่นะครับแบตเตอรี่ หม้อน้ำก็ยังเดิมอยู่นะดูซะก่อน โอ้โหสวยจริงๆนะครับ รถก็เรียบร้อยดีไม่มีอะไรนะครับ รถก็ค่อนข้างเรียบร้อยนะครับอย่างมากๆเลย อ่าโอเคปิดฝากระโปรง Isuzu D-Max นะครับสี่ประตู ปีสองพันห้านะครับเครื่องสองพันห้าเท่าไหร่ดีเอาไปเที่ยวสงกรานต์กันนะครับ
คันนี้ หืมงั้นจัดไปเลยพี่เอาไปแค่หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันบาทพอพี่พีราคานี้ราคาเดียวครับผม
ใจดีมากๆใจดีมากๆนะครับ
ก็อยากให้แบ่งแบ่งปันกันครับพี่พีแบ่งปัน FC กัน
FC ต้องรีบแล้วนะครับเรามีสองคันเรามีสีน้ำเงินอีกคันหนึ่งเดี๋ยวมาดูกันอีก
ถูกต้องครับ ครับพี่พี ครับผม
อี พี หนึ่งนะครับเหมือนกันเด๊ะๆนะครับต่างแค่สีอย่างเดียวเดี๋ยวมาดูกันคันนั้นก็ราคาใกล้เคียง
หล่อคู่ต้องบอกว่าหล่อคู่
คันนี้เอาไปแค่หนึ่งแสน
แปดหมื่นห้าพันบาทพอพี่พี
FC ต้องรีบแล้วนะครับขอบคุณครับเจอ
ใช่
อี พี หน้าสวัสดีครับ
โอเคครับผม